ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองพี่น้องพาเพลิน Channel ค่ะ วันนี้นะคะน้องฝ้ายจะมาบอกเคล็ดลับบำรุงกระบองเพชรยังไงให้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ถ้าอยากดูวิธีแล้วก็ไปดูกันเลยเปลือกไข่เราจะใช้เปลือกไข่บำรุงแคคตัสของเรานะคะ
นี่นะคะ
แค่เปลือกไข่อย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆที่ทำเมนูอาหารเกี่ยวกับไข่แล้วอย่าทิ้งนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์มากค่ะ สามารถบำรุงต้นไม้ได้หลายชนิดหลายพันเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้น้องฝ้ายจะมาทำบำรุงแคคตัสนะคะ เพราะว่าน้องฝ้ายจะรดน้ำเขานะคะ เราก็จะเทลงไปในครกเลยค่ะ แล้วก็จะตำให้เขาละเอียดเลยนะคะ เปลือกไข่นี่มีแร่ธาตุแคลเซียมนะคะ จึงนำไปบำรุงต้นไม้เราได้ดีเลยค่ะ แล้วก็จะตำไปให้ละเอียดเลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะไป บดไปปั่นก็ได้ค่ะ แคคตัสนี่เราต้องใช้ละเอียดมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่า ใช้กับแคคตัสเนาะเราก็จะให้เขา ซึมได้เร็วมากขึ้นค่ะ สามารถไล่มดไล่แมลงก็ได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เปลือกไข่ของเราก็ ละเอียดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาตักใส่ภาชนะของเราเลยค่ะ นี่ค่ะ แคลเซียมชั้นดีเลยนะคะ เราก็จะใช้ละเอียดละเอียดแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าละเอียดมากกว่านี้ก็ได้ค่ะทุกคน ยิ่งละเอียดยิ่งดีนะคะ นี่ค่ะ พร้อมที่จะไปบำรุงแคคตัสของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องฝ้ายจะพาไปบำรุงเลยค่ะ นี่ค่ะ แคคตัสของเรานะคะ เราก็จะมา ใส่เลย ให้ปุ๋ยเขานะคะ หรือว่าจะไปผสมกับดินปลูกก็ได้ค่ะทุกคน ไม่ต้องใส่เขาเยอะนะคะ ใส่พอประมาณค่ะ แล้วก็จะใส่ไปรอบๆต้นเลย อยากรู้อะไรเกี่ยวกับแคคตัสคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูมาทำคลิปให้ค่ะ แล้วก็จะใส่ไปจนครบทุกต้นเลยนะคะ ค่ะคลิปเปลือกไข่บำรุงแคคตัสนะคะ ก็ขอจบเป็นเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ไปทำตามกันได้เลยนะคะ แค่วัสแค่มีส่วนผสมอย่างเดียวก็ทำได้ง่าย ๆ เลยค่ะบำรุงได้อย่างง่าย ๆ เลยค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสองพี่น้องพาเพลิน Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ